หาบักหอยต้มจ้ำแจ่วกินเที่ยงก่อนครับ หม่องน้ำไหล นี่ อู้ หลายเลยครับ หอยสลีครับ เก็บไปต้มเที่ยงก่อนครับ อู้ หลายอยู่ตัวละ หม่องนี้น้ำมันไหลออกมาครับ หม่องท่อ ขอบคุณครับ พอได้ต้มอยู่นะครับ ต้มจ้ำแจ่วต้ม หม่องนี้หม่องท่อครับ น้ำมันไหลลงมานี่ ไม่มีบักหอยครับ เปิดแล้วบ่ ขอบคุณครับ ต้มจ้ำแจ่วซีฟู้ดส้มๆครับ ไว้ๆ มันได้กินเขาได้ครับ โอ้ หลายเติบอยู่ตัวนี้ หน่วยใหญ่หน่วยน้อยครับ เปิดแล้วบ่ บ่ครับ นี่ ส่งคือสินะผม ใช่ละ เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วครับ ครับ ก็ได้ต้มอยู่ด้วยครับ ต้มกินเที่ยงครับ ครับ